คือความจริงแล้วเนี่ย Lexus เนี่ยเราอยากลองมานานแล้วแหละ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าสมมติเรา skip จากรถยุโรปมารถญี่ปุ่นเนี่ยเราจะยังชอบมันหรือเปล่า จนสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้มาใช้ตัว Kinto แล้วก็เริ่มใช้ Lexus ES เนี่ยเป็น Lexus คันแรกของเราครับผม มันมี contract ที่ไม่ยาวนานมากนัก เหมาะสำหรับเป็น entry point หรือว่าเป็นจุดทดลองให้เราว่าเราชอบมันหรือเปล่า เราเห็นแล้วแหละว่า Kinto มี option ให้เราเลือกค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามีครอบครัวแล้ว ES เนี่ยสำหรับครอบครัวเราที่มีเรามีภรรยามีลูก 2 คนเนี่ยไซส์มันได้เหมาะที่จะสามารถใช้ใน day to day ปัจจุบันได้เลยนะครับหลังจากที่เราใช้ Kinto มาได้สักประมาณเดือนหรือ2เดือนเนี่ยเราเองก็ตัดสินใจว่าเราจะเป็น Lexus Owner คันต่อไปได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับคิดว่าเดี๋ยว Lexus คันที่ 2 คงตามมานะครับในอีกปีถัดมาเนี่ยแหละกำลังมาละ ตอนแรกเลยคือเราบอกเลยว่าเราชอบที่ความสวยก่อน คือกระจังหน้าเป็นจุดที่เราชอบที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น front ด้านหน้าเนี่ยเราชอบมาก แล้วเราก็มาดูด้านในคืองานด้านในเป็นงานเนี้ยบเราเลยยิ่งชอบตัว ES นี้ขึ้นไปอีกครับผมเราประทับใจในความเนี้ยบในหลาย ๆ จุดของ Lexus เลยนะฮะคือ Lexus เนี่ยเป็นรถที่มันไม่กระโตกกระตากเกินไป มันเป็นรถที่เนี้ยบที่เงียบ แล้วก็สมรรถนะของมันเนี่ยใช้ได้ คือสำหรับเชียงเนี่ยเสน่ห์ของ ES มันไม่ใช่ความแรงของรถ มันคือความ smooth คือณปัจจุบันอะเชียงก็ขับรถยุโรปอยู่อีกคันหนึ่ง มันอาจจะมีความกระโตกกระตาก หรือว่าบางทีจังหวะที่มันมีการ shift เกียร์หรืออะไรกลับมา มันอาจจะมีการกระตุกบ้าง ความ smooth ของ Lexus เชียงว่ามันคือเสน่ห์ของการขับขี่รถญี่ปุ่นประเภทหนึ่งเหมือนกัน เรื่องของการเกาะถนนเนี่ยเชียงมั่นใจมาก มันเป็นรถที่ให้ feeling ว่ามันจิกลงไปบนพื้นถนน ซึ่งมันให้ความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ให้ความมั่นใจเราเพราะว่าเราเองก็มีทั้งภรรยาแล้วก็มีลูกๆที่เราพาไปในรถด้วย เชียงเองก็เคยมีประสบการณ์ใช้ตัว รถเช่ากับเจ้าอื่นมาก่อนนะครับผมเจ้าอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีแบรนด์ที่หลากหลาย แต่หนึ่งเลยนะครับผม service นะเรามองว่าอาจจะมีความล่าช้าบ้างในบางจุด อาจจะไม่ได้สร้างความประทับใจมากนักและอย่างที่ 2 เลยเนี่ยที่เรามองว่าเป็นจุดด้อยของเจ้าอื่นคือ pricing เราอยากจะให้ลองพิจารณาดู pricing ของที่นี่ดูนะฮะว่า รถอยู่ใน tier เดียวกันจะราคาได้เหมาะสมกว่าเยอะเลยครับ ถ้าคุณชอบใน Lexus อยู่แล้ว แต่คุณยังไม่แน่ใจเหมือนผมในตอนแรกผมคิดว่า Kinto ให้ flexibility ที่สูงมากนะครับผม ราคาเนี่ยเราเชื่อว่าราคาเนี่ย competitive ในตลาดอยู่พอสมควรเลย Service อะไรต่างๆ มันก็ถูก include อยู่แล้วนะครับ มันให้ความสะดวกสบายต่อชีวิตคุณได้ค่อนข้างเยอะ เราเชื่อว่าคนที่ได้ลองใช้งาน Lexus จริง ๆ จะไม่ผิดหวัง เราเองก็ไม่ผิดหวังนะ